Honda Freed ประตูสไลด์ไฟฟ้า ปี 11.12 สีขาว อาบน้ำใหม่หมดแล้วทั้งคัน เฮดแดงข้างหน้าเบิกใหม่ ล้อยางเบิกใหม่ งานออโต้ ล้อ RE 30 ยาง 195 55 15 ยางแฮนด์คุก ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่ง สีเก็บใหม่หมดแล้วทั้งคันนะเบาะไม่มีขาด ดูได้เลย เฮดแดงหลังเบิกใหม่ นี่เป็นไง ประตูสไลด์สองฝั่งเลยนะ รถวิ่งอยู่ที่ 200,000 กับ 9,745 โลนะครับ รถมือเดียว วันนี้เดี๋ยวมีราคา พิเศษพิเศษให้เลย เดี๋ยวนี้ขาย ให้อยู่ที่ 349,000 บาทพอ ล้อเบิกใหม่ ยางเบิกใหม่ ช่วงล่างตัดอัดน้ำมันแล้วเรียบร้อย ทรงสวย ฟิล์มลอกแล้วเรียบร้อย ภาษีไม่ขาด ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 6,000 ต้นๆนะครับ ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดเลยนะฮะ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0853154242 หรือว่าที่ไลน์แอด MUSHROOMCAR ที่เพจ Mushroom Car ก็ได้ อันนี้มีรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ ให้จากทางร้าน 2 เดือนนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ตามช่องทางนั้นเลยนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ